สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับวันใหม่ เริ่มต้นสัปดาห์แรก
สัปดาห์แรก
ของวันทำงาน
นายกคนใหม่
และเป็นสัปดาห์ สุดท้ายของเดือนสิงหาคม
นายกคนใหม่ด้วย
ฮะเดือนหน้าก็ต้องมีโผอะไร
ใช่
ทหารอะไรนี่อะไรจะเกษียณนี่ต้องมาหมดนะทุกกระทรวงนะ
ใช่ใช่ใช่วันนี้วันอะไรวันจันทร์โอชาเลยนะ
ก็ ฮะเพราะว่า
มันเลิกจันดับด้วย
<laughs> เดี๋ยวนี่ได้เวลาแล้วนี่ได้เวลา 9 นาฬิกากว่าใกล้ๆได้เวลาแล้ว
ยัง 10:49 น
เหรอไม่ใช่ 9 9
เวลา 9 โมงนั่นพวก แต่งดำประท้วงหม่อมหลวงปนัดดา ที่ไปว่าเขาซดไวน์ขวดละเป็นแสนนั่ง first class
อ๋อ เอาเดี๋ยววันนี้ต้องบอกว่าวันนี้ช่วยเต็มที่เชียร์เต็มที่ฮะ
เออใช่
ไม่เชียร์ฝ่ายอบจนะ
อ่า
ไอ้พวกที่มาพูดเนี่ยเดี๋ยวว่ากัน
<laughs> ฮะ
ถ้ามีจริงแล้วว่ายังไง
เออ
แล้วมันไม่นั่นนะฮะเอาพูดเกินๆไว้ก่อน ถามเนี่ยนะฮะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเองมาจ่ายเงินซื้อเสียงกันทำไมวะ
เออ
ทำไมพูดเรื่องเอาเรื่องอย่างนี้เลยอ่ะมาประท้วงกันดิ
มาขึ้นมา ดื่มไวน์ขวดละแสนถามว่ากะปิน้ำปลาไม่ไหวมั้งมะยมดองมันไม่ไหว
โธ่ อย่าโกหกตัวเองไอ้โลกเก่าๆการเมืองเก่าๆเลิกสักทีเถอะ
ฮะ
<laughs> นะฮะอ้าวแล้วก็ยังมีเรื่องข่าวดีของ ASTV ด้วย
อ่า
จะได้กลับมาแจ้งเกิดแล้ว
12ช่อง
นะ
12 ช่อง
ช่องอื่นเราไม่รู้เราช่องเราก่อนนะ <laughs> เพราะเราจะอดตายอยู่แล้วนะ
วันนี้เขาจะประชุมบอร์ดกสทช
เนี่ยมันหายใจละลูละลูแล้วนะใกล้สิ้นใจอยู่แล้วนะ
เออ ฮะ
ก็ให้เปิดอันนี้กลับมาเปิดแล้วยังไงก็ เรียนเชิญ ผู้สนับสนุนนะฮะ ทั้งหลายเตรียมตัวมาช่วยโฆษณาเราหน่อย
ต้องเอาน้ำแข็งราดไหม
เพราะเราขายสินค้าเหนื่อยแล้วฮะ
ต้องเอาน้ำแข็งราดไหม
ไม่เอาโอ้โห
ต้อง
มีปริยาหลายส่วนนะบอกเปลืองน้ำ
ท้าทายไหม
ทั้งดาราดังๆในต่างประเทศและในประเทศนะ
บ้านเราไม่ได้ขาดแคลนน้ำขนาดนั้นหรอกโถ่
ไม่เวลามันขาดแคลนจริงนะ
โจเหวินฟ้าบอกว่าขาดแคลนเพราะเขาอยู่ฮ่องกง ฮ่องกงขาดน้ำน้ำต้องซื้อ
ที่เราก็หน้าแล้งก็น่าดู
เมืองเราเยอะแยะไป
หน้าแล้งก็น่าดูนะ
น้ำท่วมแต่ปีนี้ระวังว่าน้ำในเขื่อนน้อยมาก
คือเขาบอกว่าบางคนก็จะมีมุมมองโอ้แฟชั่น
เออ อ่าใช่
อย่างผมก็คิดว่าเป็นแฟชั่นอย่างผมก็ไม่ทำหรอก
ก็เหมือนเนี่ยกังนำเหมือนกังนำมาเหมือนกับไอ้แพลงที่นอนทำเป็นท่าประหลาดประหลาด
มันอายุมาก แล้ว ไม่แล้วถ้าเราเด็กๆเนี่ยเราไม่ว่านะตอนนี้หัวมันงอกแล้ว
เออ
จ่ายตังค์เลยคือทำบุญเลยนะใครมานั่นผมไม่ต้องนะผมทำบุญเลย
อ่า อืม
คือไม่ไปไอ้ อะไรอย่างนั้นนะ
เออ
คือเด็กๆเนี่ยทำน่ารัก ผู้ใหญ่แล้วทำมันน่าเกลียดอ่ะ
เออ นี่มติชนเขาบอกว่าคสช.ไฟเขียวออนแอร์ได้ ทีวี12ช่องเอเชียอัปเดตบลูสกายเหม็นบอก astv เลย
เหรอ ไม่แล้วคุณอ่านเหรอไอ้นี่
ก็เพิ่งเห็นอ่านเดี๋ยวนี้อ่านตอนนี้ให้เห็นนี่ไง
เหรอผมยังไม่แตะหนังสือพิมพ์เล่มนี้บ้า มาอุจจาตานะ ทิ้ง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 
เนี่ยพอคุณไม่แตะเขาก็เลยไม่ออกชื่อเลยไม่ประกาศชื่อเห็นป่ะ
อุจจาดอุจจาดอุจจาด ผมพยายาม ไม่ดูเพราะว่าเราเป็นสื่อนะ มาใหม่ๆเนี่ยนะเริ่มงานสื่อก็ ปีนี้
ผมเริ่มวันที่23มีนาคม200เอ้ย เริ่ม23เดี๋ยวกัน23มีนาคม220
ครับ
26มีนาก็เสนันก็พา
20เหรอ
ปี20
เหรอรุ่นน้องผมฮะ รุ่นน้องผม
<laughs> ปี 20นะ
<laughs> ผม6ตุลา ผมรุ่น6ตุลา19
เอาถึงทำซื้อพิมพ์เหรอ
ทำหนังสือพิมพ์ประชาธิปไตยหลังคุณสนธิเนี่ยออกจากประชาธิปไตยผมก็เข้าไปก่อนหน้านี้ก็เป็นนักข่าวอิสระอะไรเล็กๆน้อยๆนะ
อ๋อ อ๋อ อ่าอ่า
ทำให้มันไม่เป็นเรื่องเป็นราวเป็นรายสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า อ่า
แล้วก็มาทำแบบเป็นนักข่าวเต็มตัวประจำอยู่ที่กรมตำรวจ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อไม่รู้เลยหน้าแก่อย่างนี้รุ่นน้องผม
6 ตุลานี่ผมยังเตะฝุ่นอยู่เอ้ยไม่ใช่เตะฝุ่นดิ6ตุลากำลังต่อสู้กับทรราชอยู่แล้วก็
นะ ผมจำได้ผมน้ำตาไหลนะและเห็นผู้นำนักศึกษาเนี่ยโดยเฉพาะ สุธรรมแสงปทุมนะแล้วเดินกับแฟนเขาซึ่งเสียชีวิตไปแล้วนะ
รุ้งไงรุ้ง
ก็เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยผมยังโอ้โหไอ้นี่เด็กคนนี้นักสู้อะไรเนี่ย
ตอนนี้
ไม่นึกว่าเด็กคนนี้เนี่ย
เป็นกลายไปอยู่ทักษิณไปแล้ว
อ้วนปึกปึกเป็นขี้ข้าทักษิณนะ
เป็นเจ้าสัว
ไม่น่าเชื่อว่าเป็นขี้ข้าคนอย่างสุธรรมแสงปทุมเนี่ยเป็นขี้ข้าคนที่โกงบ้านโกงเมืองอย่างทักษิณได้
<laughs> เออ นายทุนใช่ไหม
ว้ามันผิดหวัง
หลุดจากประธานบอร์ดนี่ไง
นะ
อสมทไม่นานมานี้เอง
แล้วไปอยู่ทางไม้ไปทำอะไรเป็น
เหรอ
เจอหน้าเขายิ้มยิ
อยู่จักร้พันธ์ไง
มยิ้มยิ้มยิ้มฮะเพราะจักรพันธ์เดี๋ยวนี้เขาก็
อยู่จักรพันธ์ไง เสีย
มานั่นแล้วมา
ไม่รู้ใช้หนี้ช่องห้าหมดยังเป็นร้อยล้านมั้ง
เหรอ
หลายร้อยหลายสิบล้านเป็น หลายเยอะ
<laughs> แล้วไปเรียกเขาเสียอีก
มันเยอะเสียหนี้ก็มีนี่นะ
ตอนนี้เห็นไปภาคเพิกอะไรพยายามที่จะกลับไปช่องสามเลยนะ
เออ เหรอ อะ
ภาคเพิกกันนะแล้วก็มีเรื่องของวันนี้จะต้องพูดด้วยนะเรื่อง
อ๋อ
พลังงานใช่ไหม เพราะเมื่อวานนี้คนที่ต่อสู้เรื่องพลังงานเนี่ย
อืม
<laughs> ทั้งคุณวีระสมความคิดและอีกหลายหลายหลายท่านนะเป็นการนำก็ถูกรวบเข้าไป
อันนี้แหละผมว่าผมก็บอกนี่แหละคือไฟสุมขอนต่อไปจะเป็นไฟลามทุ่ง
ครับ
จากไฟสุมขอนกลาง หญ้าคาเนี่ยทิ้งไว้นะไฟสุมขอนนะ
ครับ
คือผู้เดินทางแล้วไปสุมขอนจุดพักผ่อนใช่ไหม ท่ามกลางดงหญ้าคาต่อไปจะเป็นไฟลามทุ่งเพราะเรื่องพลังงานนี่แหละ
อืม อ่า
แล้วยิ่งตำรวจรับงานไปด้วยนะโอ้โหหน่วยนิ่มเข้าทางหน่วยนิ่มเลยว่ะคือทหารเข้าไปเชิญทหารปกติเขาจะเชิญเงียบๆใช่ไหม
อืม อ่า
อย่างที่เดิมอย่างภาคใต้เชิญไปยิ้มแย้มแจ่มใส
อ่า
นี่อุ้มเลยอุ้มเลยตำรวจทำไมอุ้มไม่ใช่ตำรวจอ่ะโอ้โหคุณพิราบอกว่าจับข้าพเจ้าไปทำไมแต่ข้าพเจ้าภาษาพ่อขุนรามคำแหงนั่นนะ
อ่า อ่ากูอ่ะง่ายๆ กูทำผิดอะไร
พวกคุณจับกูไปทำไมอ่ะ
<laughs> เออ
<laughs> ฮะ
ไปเล่นเนี่ยแกนี่ ลองคนที่เคยผ่านคุกผ่านตาราง ที่เขมรมาแล้วเนี่ยนะไม่ต้องมีอะไรที่กลัวอีกแล้ว
ปะ แล้วมันตลกตรงที่ว่าเวลาทหารเอาตัวไปเขาจะไปไว้ในค่ายทหาร ตำรวจไปพวกไว้กองปราบในห้องขังเลยนะ คือไม่ให้เกียรติไม่ให้อะไรสิ้นละคือตามภาษาตำรวจไงตอนนี้เริ่มกลับมาซ่าแล้วไง
อืม อ๋อ
ก่อนหน้าก็จ่องไปทีหนึ่งคราวนี้โอ้ได้นายดีนายใหม่เขาหน่วยนิ่มเนี่ยรุ่นเดียวกับสมยศพอดีเลย <coughs> รุ่นเดียวกันเลยฉะนั้นก็ถือว่าได้ลมใต้ปีก
ครับ อืม
ได้ลมทุกอย่างนายดีแล้วก็มีพลังมีพาว
อืม เต็มที่เอามาอีกแล้วเหรอโอ้โห
มาอีกละ
เดี๋ยวจะยุ่งอะนะฮะ
ถือว่าวางยาทหารหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
ครับ
เสียหายนะคสช.บอกเอ๊ะ
ฮะ ผมห่วงอะ ผมห่วงให้ไปจับกองปราบมา
คือเรื่องนี้
จับไปไว้กองปราบเพราะห่วงอะไรรู้เปล่าเพราะว่าไอ้ที่ตบทรัพย์กทม นะประธานกทมไปนอนแล้วผีหลอกอ่ะที่กองปราบอ่ะ
สำคัญสุดก็หนึ่งเขาเดินแค่4 คน
ฮะ
และสองก็ไม่เรื่องการเมืองแต่เป็นเรื่องการต่อสู้ปากท้องของประชาชนไปจับเขามานะไปอุ้มคือ
ครับ
สื่อทุกฉบับเนี่ยขึ้นหน้าปกหมดเลยอ่ะ
อืม
วันนี้ดูสิหามขึ้นเนี่ยแม้กระทั่งมติชนยังหามเลยนะ
อืม อ๋อไม่ดิฉันเขาพ่วงแล้วเขาพ่วงแล้ว
โอ้ ใช่ไหม
คือเขาอะไรที่เป็นผลลบต่อคสชเนี่ยเขาเอาเลยฮะ
เสียหายนะ เห็นไหมเห็นไหม ทุกสื่อนะ
ฮะ
มีหมดเลย
อืม
แล้วภาพนี้ปรากฏไปทั่วโลกด้วยว่าเอ๊ะก็บอกต่อต้านคือเรียกร้องให้ปฏิรูป ทำไมมีปัญหาอะไรกับการเมืองเหรอ
พลังงาน ไม่ใช่การเมืองด้วยไม่ได้เรียกร้องปฏิรูปการเมืองนะ
นี่แหละคสช.จะต้องไปกำชับตำรวจนะ ว่ายุคนี้เป็นยุคตำรวจพยองกันแล้วเหรอ
อืม
หรือว่าต้องการ อะไรเอาใจใคร
นี่
ทำคะแนนเหรอ
ผมเคยพูดกับ คนเสื้อแดงแท็กซี่หรืออะไรทั้งหลายนะเวลาหลอกด่าเนี่ยนะ พวกควายๆเนี่ยนะเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วมั้ง เวลาหลอกด่าเขาทำไงรู้ป่ะเขาบอกว่า ไอ้คนที่หลงรัฐบาลคนที่หลงนักการเมืองเนี่ยนะ บอกว่า ไม่รู้มันคิดยังไง นะทุกคนเนี่ยไม่ชอบตำรวจหมด
เออ
นะไม่ว่าอาชีพใดหรือว่าอาชีพตำรวจและเมียตำรวจลูกตำรวจนั้นไม่ชอบหมดนะ
อ่า อืม อืม
ผมถามว่า ก็รู้กันอยู่ว่าตำรวจนี่ฟอนเฟะเละเทะอะไรขนาดไหน
เออ
ธุรกิจมืดดำสังคมที่มันเสื่อมทรามอยู่ทุกวันนี้ตำรวจเป็นตัวการสำคัญนะ
อืม อ๋อแน่นอน
แล้วบอกว่า รัฐบาลที่เป็นหลงไอ้เชียร์รัฐบาลคนนี้เชียร์นายกคนนู้นคนนู้นคนนี้นะ ผมจะยอมรับรัฐบาลหรือผู้นำประเทศเนี่ยนะฮะ ก็ต่อเมื่อเรื่องแรกจัดการตำรวจ ถ้ารัฐบาลชุดไหนหรือผู้นำประเทศคนไหนมาแล้วจัดการปฏิรูปตำรวจผมจะยอมรับว่าไอ้นี่ตั้งใจแก้ปัญหาประเทศจริงๆ
อืม อ่า
ถ้าอย่างนั้นผมไม่ยอมรับ
อืม
เพราะว่าพอมาเนี่ยไหม พอเข้ามาใหม่ปุ๊บก็เอาตำรวจเป็นเครื่องมือ เอาใช้ตำรวจเป็นเรียกว่าเป็นตีนเป็นมืออ่ะใช่ไหม
อืม คือชื่อเน่าอยู่แล้วนะก็ให้เน่าต่อไป
ก็อย่างนี้ผมเลยไม่ศรัทธาไงตั้งแต่ เกิดมาเนี่ยไม่เคยศรัทธารัฐบาลคนไหนผู้นำประเทศคนไหนเพราะว่าไม่เคยมีใครที่จะกวาดล้าง
เออ เออ
สังคายนาผ่าตัดใหญ่ตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งแต่เป็นกรมตำรวจแล้วสำนักงานแห่งชาติสักทีหนึ่ง
ก็คราวนี้ไง
และมาคราวนี้ล่ะ
คราวนี้บอกตั้งบอกแต่งตั้งต้องมาไล่ดับตามอาวุโส
ครับ
แต่ สมยศอันดับ3อ่ะ รองจากคุณเอกแล้วก็พงศพัฒน์ แล้วก็สมยศอ่ะ
ครับ
นี่กระโดดข้ามหัวไปเลยสองคนปัก
<laughs> ผมยังให้โอกาสนะยังรอนะว่านั่น
แต่ว่า
ว่าผมยังรอดูว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยจะมีการผ่าตัดใหญ่หรือเปล่าแต่เห็นอำนวย
นิ่ม
นิ่ม <laughs> ก็ใช้แล้วใช้แบบฮะ
อุ้มนะหามอุ้มเนี่ย
ดีไม่หายนะเนี่ย ถ้าที่รับนี่หายนะ
<laughs> พยานเยอะ
<laughs> ไม่มีพยานนี่อุ้มหายนะเป็นทนายสมชายนิรภัยจิตอีกนะ
<laughs>
<laughs> อ้าวมาถึง พลเอกประยุทธ์นิดหนึ่งนะเพราะว่าวันนี้จะเขียนคอลัมน์เดี๋ยวกลับไปเนี่ยจากรายการจะเขียนว่า
อ๋อ อ่า
แกถ้าใช้คำแบบไม่ดีก็จ้อหน้าจอมากเกินไปหรือเปล่า หรือถ้าใช้ธรรมดาก็พูดมากไปหรือเปล่า
อืม
คือตอนหลังเนี่ยต้องยอมรับว่าแกพูดเก่งนะ เก่งขึ้นแล้วก็โอ้โหอย่างกับ เก่งกว่านายกผู้นำประเทศหลายคนอ่ะ
อืม
พูดเป็นชั่วโมงอ่ะ และไม่เท่านั้นนะพูดได้ทุกวันแต่ตอนนี้นะฮะด้วยความปรารถนาดีเดี๋ยวจะเขียนเป็นลายลักษณ์อักษร เวลาท่านพูดแล้วเนี่ยรายการเย็นๆค่ำๆ 2 ทุ่มเนี่ย คนเปลี่ยนช่องหนีนะฮะ คือถ้าคนไม่มีทางเลือกก็มันถูกบังคับอะนะแต่ถ้าคนมีทางเลือกเช่นมี
อืม
จออย่างอื่นเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเลย
อ๋อ
แม้ว่าเรื่องที่พูดจะดีพูดน่าฟังแต่มันเขาแบบล้นแล้วอะนะก็ยังไงยังไงก็
เยอะไปว่างั้นเถอะเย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 อะ
มันล้นมันทะลักแล้ว นะก็ยังไงยังไงก็ พิจารณาหน่อยนะ
น้อยๆหน่อยน้อยๆหน่อยใช่ไหม
น้อยๆหน่อย
อย่าเยอะ
แล้วก็ อย่า คนเขาปรารถนาดีเนี่ยนะต้องบอกว่าหลายๆกลุ่มนะฮะที่วิพากษ์วิจารณ์อยู่เนี่ยนะเขายังปรารถนาดีเขายังมีความหวังกับรัฐบาล ของพลเอก
เออ
นะประยุทธ์อยู่
อ่า
นะ เพราะว่าทำไมไม่มีความหวังทำไมยังไม่สิ้นหวัง
อืม
เพราะว่าประชาชนกลุ่มต่างๆเนี่ยเขาเหนื่อยแล้วที่จะออกมาเดินถนน
ใช่
เขาอยากให้ท่านทำงานสำเร็จทำงานตามอุดมการณ์ตามเจตนารมณ์ของประชาชน
อืม ใช่
ไม่มีปัญหาให้อยู่20 ปี 30 ปีอยู่ไปเลย
อืมใช่
นะเพราะ
ขอให้ทำดี
อย่างผมเนี่ยนะฮะแล้วคนที่รุ่นพี่ผม บางคนอายุ70แล้วนะหรือใกล้ๆ60แล้วหรือแถว60ต้นๆ60อะไรเนี่ย เขาแบบต่อสู้ตลอดชีวิต ตั้งแต่ปี16แล้วนะฮะ
อืม
ไอ้ตั้งแต่ปี14แล้ว
อืม
14 ตุลา คือเขามาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย ไม่อยากต่อสู้อีกแล้วเหนื่อยแล้วอ่ะอยากจะใช้ชีวิตสงบสงบดังนั้น
อืม
อย่าไปแบบ เอ๊ะใครวิพากษ์วิจารณ์ไอ้พวกที่มันโกงบ้านโกงเมืองทำให้ประเทศแตกแยกและตอนนี้มันหัวหดไปหน่อย
เออ
ท่านไม่ว่าอะไรเขาแต่คนที่ปรารถนาดีแนะนำติติงเนี่ยโอ้โหจะไปจ้องกินเลือดกินเนื้ออย่าเห็นพวกเราเป็นศัตรูนะ
อืม
เนี่ยเรามีความปรารถนาดีด้วยเจตนารมณ์ที่บอกว่าอยากให้ท่านทำงานสำเร็จ
ผมเคยบอกแล้วว่าอย่าเป็นศัตรูคนดีนะ
ครับ
เพราะคนดีไม่กลัวตาย
ฮะ
คนดีมีเงินและคนดีใจถึง
ครับ
และคนดีนี่พร้อมที่จะสู้ถึงไหนถึงกันด้วย
ฮะนั่น
และคนดีนี่มีเครือข่ายกว้างขวาง สามารถสื่อสารคนทั้งโลกได้
ครับ
ไม่ต่างจากพวกรับจ้างเผามงของเมืองในพวกกุยนะอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม คือสารภาพทางสังคมทั้งสติปัญญาคนดีนั้นมีมากกว่า
ครับ
โดยทั่วไปฉะนั้นก็
คือ
อย่าแปลงมิตรหรือแปลงคนดีให้เป็นศัตรู
ครับคือฟังเสียงเขาหน่อยมีอะไรก็พูดจากันใช่ไหมอะไรที่ไม่ถูกท่านก็ชี้แจงมาใช่ไหมอย่างสื่อเนี่ยที่วิพากษ์วิจารณ์ไม่ถูกก็ชี้แจงมานะฮะหรือผิดจริงๆก็ฟ้องไปอันนี้ไม่มีปัญหาผมเห็นด้วยนะการฟ้องสื่อเนี่ยผมแนะนำเลยว่า
ครับ อืม ใช่
ถ้าสื่อไหนที่ไปละเมิดสิทธิเนี่ยผมแนะนำให้ฟ้อง
แต่ว่าภายใต้สภาวะเช่นนั้นต้องเปิดให้มีเต็มที่ก่อน
ครับ
ต้องมีสิทธิเสรีภาพเต็มร้อยเหมือนเดิมก่อน free speech ก่อนไม่ถูกต้องก็ฟ้องไม่ถูกต้องก็ฟ้อง
ฮะ คือ ขั้นนะ ไม่ขั้นแรกเนี่ยนะฮะก็เจรจาเขาแก้ข่าวไปผิดนะฮะมันโดยวิชาชีพอยู่แล้วผิดไปเนี่ยผมยินดีนะจะให้เต็มหน้าเลยผมยินดีแต่ถ้าพลาดไปแล้วเนี่ยแล้วเขาเสียหายเนี่ย
อืม อ่าใช่ อืม ใช่ อืม อืม ก็ขอเข้ามาขออภัยไป
ไม่ใช่ไปไอ้ช่องเล็กๆนะไม่หรอกนะคือไม่ต้องไปโอ้โหไปฟ้องร้องแต่ว่าถ้าเรายังยืนยันว่าซอสข่าวแหล่งข่าวที่พูดมาเนี่ยนะฮะมันเป็นข้อเท็จจริงเราเชื่อได้อันนี้ก็สู้กันไป
อืม แต่ในสภาพปัจจุบันนี้เท่ากับว่าหนึ่งห้ามวิจารณ์
โอ้มัน
ห้ามขวางด้วยนะ
เนี่ยกลัวว่าไม่งั้นเนี่ยนะฮะมันเดี๋ยวท่านจะเป็นซูเปอร์แมนน่ะว่า
ห้ามขวาง
ไม่เวลาทำงานเดี๋ยวจะเป็นซูเปอร์แมนไงไม่รู้ว่าตัวเองผิดไง
อืม
คือมีคนติติงนิดหน่อยเข้าไปพิจารณาไม่จริงให้ก็ว่า
กระตุกขาดู
คือไม่งั้นเนี่ยท่านก็เดี๋ยว คือเดี๋ยวจะเรียกว่าเหลิมอ่ะนะ
ลอย ลอยแล้วเหลิง เหลิงแล้วพยอง
ครับ
พยองแล้วลำพองเห็นไหม
คราวนี้มันจะไปจุดจบแล้วสุดท้ายเนี่ยพวกเราก็ต้องมาเหนื่อยไปรบกับท่านอีกใช่ไหม
คราวนี้จะไปกันใหญ่แล้ว เหนื่อยใช่ใช่ใช่
คือต้องไปออกไปแบบว่า ไปต่อต้านท่านน่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็ให้กำลังใจนะครับ
คือตอนนี้คนก็ยังยอมทนนะว่าโอเคปิดกั้นสิทธิเสรีภาพในเรื่องการพูดการเขียนการอะไรก็แล้วแต่การแสดงออกทางการเมือง
ยัง ฮะ
พอทนได้
ฮะ
แต่ว่าถ้าโดยสภาพทางสากลแล้วตอนนี้ก็ถือว่า ออกแนวเผด็จการแล้ว ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ปิดกั้นสิทธิเสรีภาพนี่เท่ากับออกแนวเผด็จการแล้วอย่าให้เป็นถึงขั้นทรราชกันแล้วกัน
ครับยังทนได้อยู่ยังมีความหวังอยู่เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่า
เพราะว่า
มีหลายหลายหลายสิ่งที่โดนอ่ะมันโดนชาวบ้านอ่ะ
แต่คนที่ไม่เข้าใจคือว่าคนที่ไม่เข้าใจเพราะว่าอ้าวแล้วในเมื่อคุณห้ามให้คนดีพูดอะนะ แล้วคนชั่วร้ายคุณไม่จัดการเขาเลยอ่ะ
ไอ้พวกนั้นมันมุดหัวไงถึงเวลาแล้วมุดหัวคือพอใจมีความสุขกับไอ้คนชั่วร้ายเนี่ยมัน
อืม
ไม่ไปติติงท่านไม่เคลื่อนไหวเนี่ยให้ท่านบริหารงานสบายใจแค่นั้นเหรอ
ใช่ใช่
ถ้าคนดีที่ออกมาแบบว่าติงชี้แนะใช่ไหมเสนอแนะเนี่ยติเพื่อก่อเนี่ยโอ้มอง
เข้าใจคำว่ากัลยาณมิตรหรือเปล่าใช่ไหม
ฮะ อ้าวก็
คือจะปั้นหม้อต้องตบใช่ไหม จะมันหม้อมันสวยก็ต้องตบตบซ้ายตบขวาตบซ้ายตบขวาใช่ไหมให้มันเข้าที่เข้าทาง
ครับ
นะถ้างั้นถ้าไม่ตบซ้ายตบขวามันก็เป็นผิดรูปผิดร่างไป นี่ก็เป็นเรื่องที่
ฮะ
เราบอกไว้
แล้วก็อีกเรื่องนะฮะวันนี้ ก็ตื่นเต้นหน่อยเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่5วันทำการเต็มๆสำหรับตลาดหุ้นนะครับ
ยังไม่โผล่มานี่ยังไม่ถึงเวลา
อ้าว
ฮะ
บอกก่อนว่าวันนี้มีความหวังเพราะว่าดูแล้วเนี่ย มีนายกแล้วก็เดี๋ยวมีครม.แล้วไวฉับไวด้วย
ฮะ
ตลาดหุ้นวันนี้อาจจะตอบรับนะฮะเพราะกำลังอยู่ในช่วงที่มันคึกคักอยู่ด้วยนะก็มีโอกาสตอบรับนะหลายๆกลุ่มนะฮะทั้งกลุ่มธนาคารทั้งกลุ่ม
1,560 ไหม
รับเหมานะ
ก่อสร้าง
ก่อรับเหมาก่อสร้างฮะ
งบเยอะงบมาแล้วงบมาแล้ว
ก็เนี่ยนะฮะวันนี้อาจจะเขียวๆก็ดูว่า บารมีรัศมีของ ท่านนายกคนที่ 29 นะฮะ จะมีผลต่อตลาดหุ้นขนาดไหนเดี๋ยววัดกันด้วยดัชนี วันนี้วัดกันด้วยเพราะว่าปัจจัยอื่นไม่มีนะฮะไม่มีปัจจัยที่อื่นที่นำวันนี้ก็มาเล่นกันด้วยเนี่ยนะฮะว่านักลงทุนมีปฏิกิริยาอย่างไร กับ นายกรัฐมนตรีคนที่ 29 ตอนนี้ไม่ว่าที่นะ
เพราะ ฮะ
น่าจะไม่ว่าที่นะ
ต้อง 10:50 น.ก่อน
ฮะ
แล้วให้ประกอบพิธีกรรมเสร็จสิ้นก่อนคือ 11 โมงอ่ะง่ายๆดีกว่า
ครับ
พอเริ่มต้น 10:49 น.ใช่ไหม
ครับ
ก็จะเสร็จนั่นเสร็จนี่ก็ ประมาณ 11 โมงจากนั้นก็เป็นนายกเต็มที่ ใช่ไหม ก็จะเป็นผู้บริหารจะเป็นทั้ง หัวหน้าคสช. ผบ.ทบ.นายกรัฐมนตรีจะควบกลาโหมหรือเปล่าไม่แน่
ฮะ นี่ยังไม่ดูรายละเอียดนะฮะเอ้าขอไหนๆก็ใกล้ๆเวลาแล้วนะฮะเอาเรื่องเลยเขาบอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย ก็3 เดือน เลย3 เดือนแล้วนะเพราะว่า22นะฮะยึดอำนาจ20ประกาศ อัยการศึก
อัยการศึก
22ยึดอำนาจนะฮะก็เลย3 เดือนแล้วเพราะวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่25
ก็เลยมา3 วันแล้ว 3 เดือนกับ3
เฮ้ย 20 25ใช่ใช่25
วัน เลยมา3 วันแล้ว3 เดือนกับ3 วันแล้วนะฮะ ก็เขาบอกสำรวจเนี่ยรู้สึกว่าดูแล้วเนี่ยก็ คะแนนนิยมเนี่ยนะฮะโดยความนิยมยังสอบผ่านอยู่แต่ว่า
Honeymoon period
คะแนนเนี่ยมันเริ่มจะ
เริ่มนิ่งแล้วนิ่งแล้วนิ่งแล้ว
เริ่มจะหดแล้วไม่เติบโตต่อแล้ว
คือไม่นิ่งคือไม่หดแล้วแต่ว่ายังไม่หดแต่ว่าเริ่มนิ่งแล้ว
นะ
ต่อไปนี้มันจะเริ่มเข้าสู่เป็น plateau คือว่าเป็นแนวราบพื้นที่ราบสูง
พีคแล้วเหรอ
ส่วน จะลงมา
พีคแล้วเหรอสูงสุดแล้วคะแนนนิยม
น้ำผึ้งเริ่มเลย นี่แล้วเริ่มไม่หวานแล้วไงแต่จะขมหรือไม่นะ
ค่อยๆดูกันไป
คอยเดินไปตอนนี้ปลาแรมปลาแรมหรือเปล่าคือมันมีหลายหลายปัจจัยที่มันปลาแรมปลาแรมก็หนึ่งเช่น ไม่ทำอะไรเรื่องพลังงาน ช้าเหลือเกินแล้วไปจับกุมผู้ที่
ก็ออกมาเคลื่อนไหว
รณรงค์ต่างหากสองแล้วก็ลอตเตอรี่ก็ยังราคาแพงอยู่
ฮะ
ใช่ไหม
ลอตเตอรี่ไม่พูดถึงแล้วเนี่ย
ไม่พูดถึงแล้ว
ก็ยอม สงสัยจะยกธงขาว
ก็เขาถึงบอกว่า
จะให้เป็นฉบับละ100อะไรเงี้ยนะ
สัญญา
ร้อยต้องเพิ่มเงินรางวัลนะ
ถ้างั้นจะไปหวังให้ พ่อค้าลดราคาหรือคุมราคาสินค้าได้เลยนะอย่าไปหวังเลยเพราะอ้าวของรัฐบาลเองกระดาษแผ่นเดียวแท้นะ
อืม
ยังไม่สามารถควบคุมราคาได้
อืม
ยี่ปัวก็ยังขึ้นราคาตามใจชอบ
อืม
คุณไม่ฉีกสัญญาเขาอ้างว่าอีกไม่นานก็หมดสัญญาแล้ว แต่รัฐธรรมนูญคุณฉีกได้เงี้ยเขาถามประโยคนี้ก็ตอบไม่ได้อ่ะ
เออ
คุณยังกล้าฉีกรัฐธรรมนูญเลยกฎหมายสูงสุดของประเทศแล้วคุณไม่กล้าฉีกสัญญากับยี่ปัว
เออ อืม
แปลว่าอะไรนี่ถาม
อืมอืมอืม
นะ
อืม
เหมือนกับเรื่องพาสปอร์ตทักษิณนะ ยศทักษิณทำไมไม่ถอด
เออ
ไม่ถอนเพราะอะไรไม่มีคำตอบให้อ่ะ
นี่สิมันจะเป็น
เมื่อทั้งหมดในเมื่อมันมีเงื่อนงำอย่างนี้แล้วเนี่ยมันทำให้คนจินตนาการมโนไปเรื่อยเปื่อยว่าแต่มันต้องเป็นอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ลามไปถึงถั่งเช่าของเก่าอยู่ได้นั่นแหละ
อืมก็เริ่มมีการพูดกันแล้วนะ
ก็ คือทั้งหมดเนี่ย ต้องบอกว่า จะโทษคนอื่นไม่ได้ จะไปห้ามว่าคุณอย่าขวางเขาไม่ขวางเขาถาม
อืม
ห้ามเขาถามไม่ได้นะ เพราะเขามีสิทธิ์ถามอ่ะเพราะว่าเขาก็เป็นประชาชนใช่ไหม
ฮะ ฮะ
อันนี้ล่ะ
นี่อะไรที่มันเป็นปมๆอยู่แล้วตอบไม่ได้เนี่ยนะฮะ
มัน เป็นไม้ปักอกอยู่นะ
คือถ้ามีปมอยู่แล้วยังให้คำตอบไม่ได้นะ เวลาที่ วิ่งแล้วในรัฐบาลชุดนี้วิ่งไปแล้วเนี่ยวิ่ง100 เมตรพอเข้าที่100 เมตรที่2เนี่ยแล้วแผ่วเมื่อไหร่เนี่ยนะตรงนั้นมันจะ reverse นะกระแสมันจะกลับเลยนะ
เรียบร้อยเลย เรียบร้อย
เราเห็นมาเยอะแล้วเราเห็นมาเยอะแล้วแล้วมันก็
ใช่
หมายถึงว่าไป รุนแรงนะฮะหรือพูดตรงมันก็ต้องพูดเลยนะฮะก็ต้องดูสมัยถนอมประภาสเนี่ยนะฮะคือต้องคิดอย่าไปคิดอย่างนั้นนะเพราะถนอมประภาสเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเบ็ดเสร็จเลยนะ
โอ้โห
ยัง
สุดยอดตอนนั้น
คุมทุกอย่างเลยนะ
ไม่มีอะไรเลยมีแต่โทรศัพท์บ้าน
อืม
ซึ่งรอ8 ปีก็จะติดตั้งได้
อืม
ไม่มี iPhone ไม่มีโฟนลิงก์ อะไรทั้งสิ้นไม่มีเลยแฟกซ์ก็จะไม่มีเลยทั้งไป มีแต่โทรศัพท์ที่หยอดตู้แดง
อ่า
นานๆจะเห็นสักทีหนึ่งที่ใช้การได้
อืม
แต่การสื่อสารก็คือสมัยก็คือโรเนียว
ครับคืออยากจะให้ย้อนดูนะฮะว่า กลัวว่าจะอย่างที่เราคุยกันตอนแรกๆไง มั่นใจในตัวเองสูงเกินไปนะเพราะต้องไปดูประวัติศาสตร์ถนอมประภาส ยุคถนอมประภาสเป็นไง นั่นปักเลยนะ
ก็ยุคของรสช.ก็เหมือนกัน
ยัง ฮะ
นั่นกันแน่นปัก
รุ่นห้าฮะ
2,000%
ครับ
การันตีความมั่นคงพลเอกอิสรพงษ์อ่านประกาศ
ฮะ อืม
รับรองความมั่นคง 2,000% 3 เหล่าทัพ
อืม
2,000%
อืม
นะ
สุดท้าย
47 วัน
อืม สุดท้ายนะฮะก็ ไม่งั้นคือต้องพูดเรื่องนี้ให้แบบคืออย่าไปคิดว่ามันแพ็กเกจแล้ว มันผนึกกันแล้วนะมันแน่นปึกแล้วแล้วยังไงก็ได้อะไรก็ได้นะ
มันก็เรียกว่ามันบ่แน่หรอกนายฮะ
คือถ้าทำดีๆก็ไม่มีปัญหา ถ้าเกิดว่ามันไม่ดีแล้วเริ่มอึดอัดเนี่ยคนส่วนใหญ่เริ่มอึดอัดเนี่ยจะเป็นปัญหา
และยิ่งยุคนี้นะโซเชียลมีเดีย ปิดกั้นไม่ได้
ครับ
แล้วไวนะ มันไวยิ่งไฟลามทุ่งอีกอะ
คือบอกโอ้ยเรื่องโซเชียลมีเดียนะฮะแต่มันค่อยๆเป็นมันขยายผลไปเรื่อยๆใช่ไหม
รู้หมดเลย นี่
แล้วก็ โซเชียลมีเดียไม่ใช่เหรอที่ทำให้คนออกมามืดฟ้ามัวดิน
ใช่ อียิปต์ที่เจ๊งไปก็โซเชียลมีเดียนี่แหละ
ครับเราต่อเลยนะฮะเรื่องพลังงานซึ่งไม่รู้ว่าทำไมเนี่ย ถึงไปปิดกั้นอะไรขนาดนี้เสียงวิพากษ์วิจารณ์
กลัวอะไร
ไอ้พลังงานเนี่ยจะนำไปสู่ การกระทบกระเทือนต่อเสถียรภาพของคสช.เชื่อเหรอ ไอ้พูดเรื่องพลังงานเนี่ยกลุ่มที่เขามาต้องการปฏิรูปเนี่ยเพื่อให้ประชาชนได้ประโยชน์นะฮะเมื่อวานนี้กระทรวงพลังงานก็ออกใบปลิวมาแผ่นปลิวนะฮะไม่ใช่เมื่อวานนี้ออกมาพักเลยใช่ไหม
เยอะเยอะเป็นเต็มหน้าก็มี สื่อเต็มหน้าก็มีลงนะ
ฮะรณรงค์ในเรื่องนี้
ใช่
นะคือพยายามชี้แจงเข้าใจว่าโอ้โหพลังงานมันหายากต้องนำเข้านะฮะ
เขาก็จะไปเขาจะจัดเวทีเหมือนกันนะ
คือ ฮะ
ซึ่งวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ จัดเวทีเหมือนกัน
มาลืนให้ 27ฮะแล้วก็ถึงบอกว่าจะต้องขอตัวคุณวีระเนี่ยออกมาก่อน
มาเรือนใช่ไหม
เพราะว่าอาจจะถูกควบคุมไว้7
เขาจะขัง ไว้
วันไง
7 วันไง
ฮะคือต้องออกมาให้ออกมาร่วมที่จะนี่แหละรายการนี้แหละนะเพราะขาดคุณวีระเนี่ย มัน ทำให้ขาด คนที่จะแสดงความคิดเห็นและมีข้อมูลอยู่พอสมควร
คือไปขังไว้อย่างนี้นะ7 วันที่กองปราบเนี่ย มันจะทำไงรู้ไหมเรียกแขก คนจะไปเยี่ยมเยอะไง
ฮะ
อันนี้คนจะไปเยี่ยมเยอะก็ห้ามไม่ได้เขาไม่ได้มาชุมนุมกันเขาไปเยี่ยมญาติเขาไปเยี่ยมพรรคพวกเพื่อนฝูงเขา
ครับ
ถ้าหลายสิบคนกลายเป็นร้อยขึ้นมา ถ้าร้อยกลายเป็นหลายร้อยขึ้นมา
เป็น แล้วอย่างนั้นจะโดนหมดไหมคนที่ไปเยี่ยม
จะไปโดนได้ไงเขาบอกผมมาเยี่ยมอ่ะผมไม่ได้มาทำอะไรนี่มาเยี่ยมดูว่าคุณวิรัชเป็นอย่างไรบ้าง
มันเกิน 5 คนอ่ะ
เขาไม่ได้ชุมนุมคัดค้าน <laughs> เขาไปเยี่ยมญาติอ่ะถ้างี้คุณไปเดินหน้าพารากอนคุณโดนหมดสิ ใช่ไหม
<laughs> ไม่อยู่เจตนาเดียวกันนี่ไปด้วยเจตนาเดียวกันเนี่ย
<laughs> ไปเยี่ยมพรรคพวกอ้าวเขาโดนจับไป11 คนใช่ไหม
เปล่าผมจะได้ที่ซักเนี่ยจะได้
จะไปด้วยใช่ไหม
คนที่เขาจะไปก็จะได้รู้ตัวว่าจะโดนด้วยหรือเปล่า ก็เมื่อวานโดนไปหลายคนนะฮะ
11 คน
ก็ จะยังเพิ่งเริ่มออกเลยสตาร์ทเลยนะกำลังเดินแล้วก็แบ่งกำลังไป5คน
ผมว่า
หน่วยละ5คน
เป็นการกลัวที่ ไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่นัก
อืม
กลัวปนระแวงด้วย และที่ระแวงเพราะอะไร
อืม
เพราะเจตนาที่แท้จริงตกลงต้องการปฏิรูปไหม
นี่นะ
เขาออกมาชี้แจงให้ประชาชนรับรู้ว่าอะไรเป็นอะไร จะว่าเขาผิดได้ยังไงเมื่อเขาให้ความรู้ประชาชน
อืม
ถ้าเป็นเลคเชอร์ในมหาวิทยาลัยได้ไหม
นี่สิ ไอ้สิ่งที่เขาพูดมันผิดหมดอะมันไม่ดีจะไปก่อชนวนให้เกิดความแตกแยกขัดแย้งเหรอ
ไม่ใช่
ฮะ
คือ สิ่งที่เขาทำน่ะทุกคนได้ประโยชน์หมดตั้งแต่ขอทานยันนายกเลยอย่างนี้ดีกว่าท่านน้ำมันถูกลงใช่ไหมล่ะ
ครับ ก็ทำไมไม่จับไปแล้วนั่งคุยกันแล้วถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยเขาออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยนะฮะว่ากันด้วยเหตุผลแล้วนะ
เขาไม่ได้ขับไล่รัฐบาลเลยเขาไม่ได้ขัดแย้งกับรัฐบาลเลยเขาเพียงแต่ว่าขอให้มีการปฏิรูปพลังงาน นะ
ในแนวทางที่เขามีข้อมูลอยู่
แต่หน่วยนี่เหมือนผีดิบได้กินเลือดเลยเห็นหน้า <laughs> คนนี้นะ
มือสบายอยู่แล้ว
ฮะ โอ้โหฮะชอบ
เต็มที่ชอบงานแบบนี้ชอบ
ฮะ
อ้าวเราเดี๋ยวพักกันสักครู่นะฮะเดี๋ยวจะมาดูตลาดทุนด้วยนะฮะก่อนพิธีนะรับพระบรมราชโองการ
โอ้ ครับ
โปรดเกล้า
แต่ว่าแต่งชุดดำไม่รู้มีคนแต่งชุดดำขนาดไหนนายกอบพวกอบจอบต
เดี๋ยวกลับมาคุยเรื่องนี้ฮะ
ที่ ฮะนะ
เดี๋ยวกลับมาคุยเรื่องนี้ครับพักกันก่อนครับ
ครับ